กราบสวัสดีทุกท่านนะครับ ผมโซดาจากช่องล้วงรู้ Channel ช่องที่รู้ทุกเรื่องยกเว้นเรื่องของตัวเอง สำหรับ อี พี นี้ผมได้นำเอาภาพประกอบรายการจัดสร้างนะครับของเหรียญหลวงปู่ปั่นกวิสโล รุ่นปั่นเงินปั่นทองนะครับ ก็ถือว่าเป็นเหรียญจำปีนั่งเต่ารุ่นแรกนะครับของหลวงปู่ปั่นกวิสโลวัดหนองกระทุ่มจังหวัดนครปฐมนะครับ โดยมีประทับหลังท้าวเวสสุวรรณโณด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเหรียญนะครับที่น่าจับตามองนะครับ ปั่นเงินปั่นทอง ก็หลวงปู่ปั่นนะครับเป็นศิษย์อาวุโสผู้สืบทอดวิชาพญาเต่าเรือนจากหลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองนะครับ ที่เข้มขลังที่สุดหนึ่งเดียวในประวัติศาสตร์เลยนะครับ หลวงปู่ปั่นท่านก็เป็นหนึ่งในเกจิอาจารย์ผู้ปลุกเสกเหรียญหลวงปู่หลิวพญาเต่าเรืองรุ่นแรกปีหนึ่งหกด้วยนะครับ ก็เหรียญจำปีนั่งเต่านี่นะครับได้รับความเมตตาจากหลวงพ่ออิฐวัดจุฬามณีนะครับ ตรวจอักขระเลขยันต์และพุทธศิลป์องค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับ และยังมีสมเด็จพระมหารัชมงคลมุนีเมตตาจารย์แผ่นชนวนมวลสารให้อีกนะครับ ก็มาดูที่รายการที่หนึ่งเลยนะครับ เนื้อทองคำลงยาแดงสองหน้า จัดสร้างเพียง เก้าสิบสาม เหรียญนะครับ ตามอายุหลวงปู่บูชาเหรียญละ ห้าหมื่นสามพัน บาท รายการที่สอง เนื้อทองคำบริสุทธิ์น้ำหนัก สิบเก้า กรัมนะครับ สร้างตามจำนวนจอง บูชาเหรียญละ ห้าหมื่น บาท รายการที่สาม เนื้อเงินลงยาแดงหน้ากากทองคำสองหน้า สร้างตามจองนะครับ แต่ไม่เกินจำนวนที่ระบุนะครับ ไม่เกินหนึ่งร้อยแปดเหรียญ บูชาเหรียญละ เก้าพันห้าร้อย บาท รายการที่สี่ เนื้อเงินลงยาหน้ากากทองคำหน้าเดียว สร้างตามจองแต่ไม่เกินหนึ่งร้อยแปดเหรียญนะครับ มูลค่าเหรียญละ หกพันห้าร้อย บาท ก็พุทธศิลป์สวยสดงดงามจริงๆนะครับ ชอบมากเลยเหรียญนี้ ตอนนี้ภาพประกอบรายการจัดสร้างยังออกมาไม่ครบนะครับ จะข้ามมาที่รายการที่เก้า เนื้อตะกั่วอวนเจ้าสมุทรหน้ากากกระไหลทองสองหน้า จัดสร้าง สองร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญ บูชาเหรียญละ เจ็ดร้อย บาท รายการที่สิบเอ็ด เนื้ออัมปาก้าซาติน หน้ากากกระไหลทองสองหน้า จัดสร้าง สองร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญ บูชาเหรียญละ หกร้อย บาท รายการที่สิบสอง เนื้อทองแดงซาติน หน้ากากอัมปาก้าสองหน้า จัดสร้าง สองร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญ บูชาเหรียญละ หกร้อย บาท จะข้ามมารายการที่สิบห้านะครับ เนื้อทองฝาบาท จัดสร้าง ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญ บูชาเหรียญละ สองร้อยห้าสิบ บาท รายการที่สิบหก เนื้อทองแดงผิวลุ้ง จัดสร้าง ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญ บูชาเหรียญละ สองร้อยห้าสิบ บาท รายการที่สิบเจ็ด เนื้อมหาชนวนลมดำ จัดสร้าง หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญ บูชาเหรียญละ สองร้อย บาท ต่อมารายการยอดฮิตนะครับ รายการที่สิบแปด ชุดกรรมการสามเหรียญ จะประกอบด้วยเนื้อชนวนกระไหลทองลงยาแดง เนื้อชนวนกระไหลทองลงยาน้ำเงิน เนื้อชนวนกระไหลทองลงยาเขียว จัดสร้างเพียง สองร้อยเก้าสิบเก้า ชุดนะครับ บูชาชุดละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ ก็ถือเป็นรายการยอดนิยมจริงๆนะครับ ชุดกรรมการเนี่ยผมก็อยากจองเหมือนกันนะครับ แต่ต้องดูว่าจะจองทันหรือเปล่า พระออกก็จะนำเหรียญจริงมารีวิวให้ได้รับชมกันทางช่องล้วงรู้ Channel แน่นอนครับ ขอบพระคุณเครดิตภาพจากทีมงานผู้สร้างนะครับสำหรับ อี พี นี้จบเพียงเท่านี้หากผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย อย่าลืมกดติดตามช่องล้วงรู้ Channel เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ก่อนใครครับ สวัสดีครับ